ควาย ควาย
สวัสดีค่ะ
พี่ครับ
นะคะก็เลยต้องเอาถังขยะนอนแบบนี้ สนุกไหมคะ
อร่อย ไม่อร่อย
อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อยนะที่รัก
Zeg je? Zeker.
ซุปไม่เจอ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวซุป
อืม เข้าไปเลยครับ
ไปโรงเรียนก่อนนะ
ไปเลยครับไปเลย สวัสดีค่ะทุกคน มาอยู่กับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง Phakdi Manee family ค่ะ พอดีว่ามาส่งเจเดนที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็ว่าจะไปซื้อของกับมิลาน่าแต่ว่ามิลาน่ายังไม่ยอมออกจากรั้วโรงเรียนเลยค่ะ เพราะกว่าจะออกจากห้องเจเดนได้นะคะ ก็นานแล้วกว่าเราก็มาติดอยู่สนามเด็กเล่นในโรงเรียนอีก กุ๊กกู คะ หนูก็นั่งสิ นั่งลงมาเลย ลงมา อ่ะจับ <laughs> ไปไปซื้อของกันยะ
แม่อีอี
พอแล้วลูก
แม่
ลานะมาเร็ว แล้วนะ แม่ไปแล้วนะ ไม่ยอมมาจริง
แม่กนี่
ไปสิ ไปดูแพมเพิร์สหนูอยู่ไหน
มี
มี
นี่มีเบ๊เบ๊
ทางนี้ อยู่นู่น
บีบี
อยู่นู่น
เบ๊เบ๊
yeah
เบ๊
จะแบกไปเองเหรอ นั่งเด็กมีนั่งไม่นั่งนะคะ
น้ำ
มานั่งที่วางเบียร์นะคะ
ควาย ควาย ควาย
นะนะ
นานะ
จะไปไหนคะ
อารมณ์
ร่วงอย่าใบไม้มันร่วง ไปกวาด
กูกลัว
ใบไม
อะไร
้ หลังบ้าน
บาย
กับแม่
แม่
ค่ะ
ค่ะ
กวาดจริงๆนะ จริงๆ ช่วยแม่จริงๆนะ ยะ แน่ใจ ฮะ บ็อกซ์ เอา <laughs> เอาอะไรกันแน่ล่ะ
ไม่รู้
อ่า โอเค
แย่ น้ำ
แล้วเมลน่าทำแม่จะเมลน่าช่วยแม่ใช่ไหม ใช่ปะ
วันนี้
เอาอันนี้ไหมแบ่งกัน ไม่เอาไม่เอา
วัน นี้ วันนี้
เรานะ ทำให้สะอาดเลยนะ
ไม่
ไม่ ทำไมแม่จะกินนะ
ใจ
ไปเอาสิ
โอ้โอ้บ้าน
อยู่ในบ้านก็เดินไปเอาไง
น้ำ น้ำน้ำน้ำ น้ำน้ำน้ำมา
นมหมดอ่ะ ทำอะไรของแม่แตกหมด
ไปดูไปดู
จะดูดูตัวเองเหรอ
เฮ้ยยะ
สวัสดีค่ะ
กิกิครับ
สาธุ
กิกิครับ
หมิวไม่ได้ใช้น้องทำนะคะน้องทำเอง
อิว
ก็เลยรีบรีบเอากล้องมาถ่ายให้ทุกคนดู
อิว วิว กิกิครับ
สาธุจ้า อย่างที่ทุกคนทราบนะคะวัฒนธรรมของคนไทยกับฝรั่งก็ไม่ก็คือต่างกันนะคะคนที่นี่ฝรั่งเขาก็จะ เขามองว่าพระพุทธรูปสวยนะคะเขาก็จะมาตกแต่งบ้านอย่างในบ้านแต่ว่าเราก็บอกบอกเด็กๆนะคะถ้าเห็นก็ให้สาธุนะคะมิลาน่าก็คงจำได้เพราะในบ้านเขาเห็นเขาก็จะสาธุอยู่บ่อยๆนะคะข้างนอกเมื่อกี้เขาก็สาธุโดยที่หมิวไม่ต้องไม่ได้บอกนะคะแต่ว่ารีบจับโทรศัพท์มาถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่าน้องเขาทำเองนะคะเราไม่ได้บอกนะคะ เอาหนู เอาไปทำอะไร เอาไปเก็บสิใบไม้อะ
วันนี้นะคะ อากาศอยู่ที่ประมาณ เจ็ด องศาก็ถือว่าอุ่นในช่วงนี้นะคะ เพราะ วันปกติคือ ศูนย์ หรือ หนึ่ง องศาเองนะคะ วันนี้ก็ถือว่าอุ่นกว่าทุกวันค่ะ ก็เลยชวนกันมากวาดใบไม้นะคะ ใบไม้ส่วนมากก็มาจากเพื่อนบ้านนะคะ เพราะเขามีต้นไม้ใหญ่ค่ะ กวาดก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึง เพราะว่ามิลาน่าไม่ยอมให้ไม้กวาดอันเล็กนะคะ ไม้กวาดอันใหญ่ที่หมิวมีแปรงมันนุ่มนะคะ ก็เลยต้องใช้เวลานานหน่อย
เมียน่าอยากช่วยเก็บใบไม้ลงถังขยะนะคะ ก็เลยต้องเอาถังขยะนอนแบบนี้ สนุกไหมคะ ชอบไหม
Yeah.
ทิ้งขยะอยากทิ้งใบไม้ทิ้งไปเลย เก่งจ้า
ทำในบ้านเสร็จแล้วนะคะ ก็ออกไปทำตรงทางเดินหลังบ้านสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันสะสมกันเยอะมากเลย แล้วฝนก็ตกกว่าจะได้ทำนะคะ ต้องรอให้อากาศดีหน่อย วันนี้เมียน่าถือว่าเก่งนะคะ ช่วยได้เยอะ คือหมิวก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องช่วยเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขายังเด็ก แต่ว่าคือการช่วยทำความสะอาดเนี่ยมันก็เป็นการเล่นอย่างหนึ่งนะ เขาก็ชอบนะคะ เด็กก็เลยถือเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ได้เรียนรู้แล้วก็ช่วยแม่ทำงานบ้านค่ะ
เมนูมื้อเย็นวันนี้นะคะ เป็นเมนูที่หากินยากเพราะว่าเราไม่ค่อยได้กินนะคะ มะละกอค่ะ อะไรลูก เวลาเล่นไอซ์ใช่ เป็นเมนูที่เราไม่ค่อยได้กินกันนะคะ เนื่องจากหนึ่งมะละกอแพงนะคะ สองคือกินแล้วท้องอืดนะคะ นานๆก็จะกินที อันนี้หมิวได้มานะคะ พร้อมกับฝรั่งวันนั้นเลย ก็ห้ายูโรนะคะ อันนี้ที่ได้มานะคะ เรามาชั่งดูกันนะคะว่าหนักเท่าไหร่นะคะ ก็ตกเป็นหนึ่งกิโลก็ประมาณสิบยูโรนะคะ อันนี้หมูได้มาครึ่งกิโลนิดๆก็ห้ายูโรนะคะ ก็ ถ้าสิบ ถ้าหนึ่งกิโลสิบยูโรก็ประมาณตอนนี้ค่าเรทราคาต่ำนะคะ ก็สามสิบห้าบาท เอ้ยสามสิบห้าบาทต่อหนึ่งยูโรก็สามร้อยห้าสิบ อันนี้ครึ่งหนึ่งก็ อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าไหม น่าจะประมาณนั้นนะคะ คิดเลขก็ไม่ไหวนะคะ
มะละกอนะคะ กว่าจะข้ามน้ำข้ามทะเลมานะคะ มันก็เลยแพง หากินง่ายแต่แพง เราก็จะนานๆได้กินทีหมิวก็จะขูดทุกสัดส่วนเลยนะคะ ก็จะกินทุกสัดส่วนเลย แล้วก็อันนี้จะแบ่งกินครึ่งหนึ่งก่อน เพราะเราจะกินกันไม่หมดนะคะ นี่ค่ะ เอาให้มันได้กินทุกส่วนเลยค่ะ ไม่ทิ้งค่ะ ทิ้งไม่ลงค่ะ เสียดาย เสียดายมาก เมย์จะแช่มะละกอไว้ในน้ำเย็นก่อนนะคะ เผื่อว่ามันจะเพิ่มความกรอบนะคะ ไม่รู้ว่าคนอื่นแช่กันหรือเปล่านะคะ มีปลาหวานทอดด้วยนะคะ ปลาหวานเอามาจากประเทศไทยนะคะ ตอนกลับไทยมา เอามาแล้วหมิวก็แยกเป็นห่อๆไว้ แล้วก็ใส่ช่องฟิตนะคะ อยากกินเมื่อไหร่ก็เอาออกมาทอดเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนทอดแต่ก็ไหม้ไวมากเลยนะคะ สามชั้นทอดน้ำปลานะคะ โยฮันขอมาค่ะ โยฮันชอบมาก แล้วก็เด็กๆก็ชอบด้วยค่ะ หมิวเอาสามชั้นไปคลุกน้ำปลาก่อนนะคะ แล้วก็คลุกแป้งสาลี เพราะว่าเวลาทอดน้ำมันจะไม่กระเด็นนะคะ แล้วก็ช่วยให้หมูมีความกรอบด้วยค่ะ
ไม่น่ากินอะไร หืม หมูอร่อยไหมคะ
เลย
อร่อย อันนี้เขาเรียกข้าวเหนียว ข้าวเหนียว พูดได้ไหม
Hey Jaden, moet je lekker visje? Huh? Neem een lekker visje.
เอาปลาไหม
Koffie. Lekker visje, man.
ปลาหวาน แม่มาจากไต้หวันเลยนะ
แต่ยังไม่เอาบานใจปลา
แม่หวานใส่ปลา โอเค ไหน
แม่
ไม่ใช่ปลาร้ากินหนูกินข้าวอะไรครับ วันนี้ข้าวอะไร หืม ข้าวอะไร ไม่ต้องไปฟังว่าปลาหรอก ปลาเฉยปลาหวานเฉย ไม่ใช่ปลาร้า
ไปโรบี
<laughs> ปลาร้อยปีอะไรเรา
Laat nou pie.
พ่อใช้คำว่าปลาร้อยปีเอาไว้เรียกปลาร้านะพ่อ
ได้
<laughs> Smaakt goed.
Ja, zeker.
Het smaakt goed.
อร่อยไหมครับ
Het smaakt goed.
Smaakt goed. มีแล้วนะ Smaakt goed. ไม่รู้จักใช่ไหม
Nee.
อร่อยไหม
Nee.
อุ้ย ตอบตามพี่เขาหน่อย นั่งดีๆลูก มันจะกินปลาเหรอ
Nee.
อ้าวทำไม ปลาหวานนะคะนานๆกินทียิ่งอร่อย
ไม่ป้า
ไม่ปลาแล้วหนูกินอะไร
Papa, ik heb poepie gaan laten.
Mm. Mm. Mm.
จะได้ตด
Is lekker die lach.
อร่อยค่ะ
Ja.
Lekker.
Wat is het lekkerste?
Alles.
Ja.
Ik heb niks lekkers.
Niet.
<laughs> Alles is lekker.
Heb je al genoeg somtam? Dan neem ik de rest hoor. Nee.
เจเดนบอกเจเดนอยากจะลองชิมนะคะเอาไปเลย
Papa, ik ga proberen.
Nou, ga ik weer.
ดีแล้วลูกเราต้องรู้จักลอง ถ้าไม่อร่อยก็คือไม่อร่อยแต่ว่าเราก็ต้องได้ลองก่อน <laughs> มันแข็งใช่ไหม กัดแบบกรอบๆไป
เออ
แม่ว่าแม่ก็ทอดไม่นาน
เออ
<laughs> อืม ปลานะอร่อยไหม แม่อร่อย แล้วหมูอร่อยไหม
อร่อย
โอเค อร่อยไหมเราอ่ะ
เลย
อร่อยก็กิน ไม่ต้องเต้นจะเต้นทำไม มากินข้าว กินข้าวเลย
แล้ว แล้ว แล้ว
ชวนทุกคนกินข้าว จะได้กินปลาไม่ได้นะมันแข็งเลยบอกว่ามันแข็งก็เลยกินแม่อร่อย แม่ว่าแม่ก็ทอดไม่นานแล้วนะ
แม่กินที่
แม่กินอยู่เนี่ย น้อง ไอ้ตูดทำไม
Papa kijk, papa kijk.
Ja? Ja, ben je aan het dansen?
Ja.
In je stoel.
Mama. Ja, mama. Papa, mama.
Ja?
แม่เต้นด้วยเหรอ อร่อยนะที่รัก
Nee. Zo? Zeker.
ซุปแม่เจอ ข้าวเหนียว
Kauniosoep.
อืม
Somtamsoep.
เมียน่ากินอิ่มแล้วนะหนีไปดูโทรโทรทัศน์ดูทีวี
Heb je daar nou?
<laughs> What is lekkerder?
Hey!
Nee! Nee!
อันที่แล้ว
Wat dan?
Welke is lekkerder?
Welke lekker is?
อืม
Dat is allemaal lekker, behalve dat niet.
<laughs> อร่อยแม่กินคนเดียวเนี่ย
Aloy. Aloy. Mij Aloy.
อร่อย
Aloy, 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 Aloy.
อร่อย อร่ อย อร่อย
Mij Aloy.
อ ร่อย
เราไปชมการแสดงของคุณพ่อทำให้น้องดูกันนะคะ แต่ดู ลูกไม่ยอมดูลูกหนี เร่ง speed แบบเร่ง speed ลูก ตาแดน พ่อป๋า แม่น้าทำอะไร ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมยังไงก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
Bagi.
ถ้าอยากได้คลิปแบบไหนแนวไหนก็ติแล้วก็แนะนำได้เสมอนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
Bagi.
Bye.
ค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวนะ
Bagi.
Like
บ๊ายบาย บาย
Precies een keer.